สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเองก็ก็แน่นอนว่าอันนี้คือ
Arm เองก็
Speed อี พี สี่ ใช่ อี พี สี่ ก็เป็น อี พี สี่ ที่ไม่รู้ว่าจะตัดต่อคลิปยังไงดีแล้วพอเดียวก็มีอัปเดตใหม่นะครับ น่าจะครับน่าจะมาสองสามวันนี้แหละ มันเป็นอ่ายังไงดีอะ เบิ่มเสียงแป๊บหนึ่งก็ อุ้ยดังชิบเป๋เลยขอโทษขอโทษ ดังมากดังมากขอโทษที ก็ ตอนนี้นะครับ วันนี้อัปเดตใหม่ใช่ไหมก็ไอ้นี่นี่ โหมดนี้นะครับ โหมดนี้เดี๋ยวขออธิบายให้ฟังก่อนถ้าเท่าที่ผมเล่นนะครับ ผมลองเล่นมาแล้วนะครับ ตอนแรกๆเนี่ยเราจะเริ่มด่านตรงนี้เลย New Star Station ใช่ไหมเออ แล้วเห็นไหมว่า เอ้ย คือแป๊บหนึ่งนะ เสียง ดังเดี๋ยวขอตัดไปก่อนแป๊บโอเคเบาแล้ว เสียงเกมก็จะเบาขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมพูดดังแล้วใช่ไหมเออ คือมันมีโหมดใหม่ขึ้นมาใช่ไหม มันจะเป็นอะไรเนี่ย ไอ คิว คิว อะไรเนี่ย ไอ ซี เอส แต่เดี๋ยวก็จะอธิบายการเล่นก่อน ซึ่งบางด่านนะครับ จะเป็นการเล่นแบบ front กับ back อ่ะ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันก่อน เดี๋ยวทดสอบให้ดูว่าไอ้ front กับ back คืออะไร อ่ะ ทุกคนเห็นวงเล็บใช่ไหม นี่ครับว่า Babylonia back มีวงเล็บใหญ่ด้วยนะ back นะครับ ไอ้คำว่า back ในความหมายของมันก็คือให้เราเล่นแบบฉบับที่มันบอกว่า back นี่แหละ ทุกคนอาจจะ เออทำไมต้องให้เล่น back เพราะว่าอันนี้มันจะทำการสู้กับคนอื่นครับ นี่ผมเบาเสียงแล้วนะทำไมมันยังดังวะเนี่ย อันนี้ผมจะเล่นกากนะ เพราะว่า ก็เบาเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้โห เล่นโคตรมั่วเลย เลี้ยงโบทแม่ตี เลี้ยงมั่ว ที่จริงผมเล่นดีกว่านี้นะ อะไรวะเนี่ยเล่นมั่วมาเลยเนี่ย ละลายเลย record ช้ากว่าหนึ่งนาที ผู้คนครับเสียงแม่งกดบูทแม่งโคตรดังเลย โอเคมันก็จะประมาณนี้นะครับ เพราะว่า เดี๋ยวทุกคนลองมาเล่นดู มันก็จะมี อ่ะ มันก็จะมีวงเล็บบอกว่า front back medium อะไรของมันนี่แหละ ก็แล้วแต่นะครับ ครับ โอเคต่อเลยดีกว่า ส่วนต่อมาเลยก็คือโหมดขับครับ ทุกคนเห็นไอ้ตรงสั่นๆไม่ไอ้ที่มันเป็นแช่นๆเนี้ย คืออะไรรู้ไหมครับ มันก็คือมุยโหมดใหม่คือ ชื่อว่า Apple โอ้ยลิ้นพัน Experiment นะครับ Experiment คืออะไรนะครับ มันก็จะเป็นการสะสมแต้ม
เยอะเร็ว
นี่นะครับ สะสมแต้มนะครับ ก็เนี่ย มันจะเป็นอย่างเงี้ย อะไรเนี่ย แป๊บนึงนะครับทุกคน อืม กลับมาแล้วครับทุกคน กลับมาแล้วหรือเปล่า อีกแล้วเหรอเนี่ย ไม่เนี่ยเหมือนไส้ อะไรวะนี้ โอเคต่อกันทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ อ่า มันมีคำว่าหัวข้อดราก้อนมินิบูท หัวข้อวิจัยดราก้อนมินิบูทใช่ไหมทุกคน เนี่ยถ้าเรากดค้างไปเขาบอกว่าลดความต้องการมินิบูทจะลดลงอย่าง ลดลงอย่าง โอ้ยพูดช้าๆก็ได้ ลดความต้องการมินิบูทลงอย่างมาก อ่ะ ก็คือเอาง่ายว่า นิดเดียวก็ได้มินิบูทแหละ นะ ก็ด่านมันก็จะเล่นยากไปนิดนึงนะครับ แต่สนุกไหมสนุกนะครับ เล่นยากไหมยากมาก เดี๋ยวจะดู เดี๋ยวจะให้ดูวิธีการเล่นสาธิตให้ดูว่า มันเล่นยังไงนะครับ เจอห้องแล้ว Made Files นะครับ นี่ และทุกคนเห็นข้างบนใช่ไหมครับว่าบ้าน บ้านเชนมิลเลอร์แต่ก่อนน่ะมันจะตั้งในซิตี้สิบเอ็ดต่างพวกกับหัวกับหางใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนคำว่า reverse อันนี้จะ mirror mirror คืออะไร ก็คือการ อ่า สลับทางอย่างเช่นเราไปทางซ้าย มันก็จะย้ายไปทางขวา ทางขวาก็ย้ายไปทางซ้ายอะไรประมาณนั้นนะครับ มันก็จะทำความท้าทายมากขึ้น ทำให้เราต้องเปลี่ยนลายอะไรให้ดูมันยังไงนะครับ เห็นไหมว่ามันเชดอะปกติมันจะเป็นทางขวาใช่ไหม ตอนนี้มันเป็นทางซ้ายแล้วนะ โอ้ย อ้าว แล้วเขาบอกว่า อ้าว ทำยังไงเนี่ย นี่ครับ เนี่ยเห็นไหมลดความต้องการของมินิบูมันจะเป็นอย่างนี้ ซื้อกดนิดเดียวมันก็ได้มินิบูแหละ คือมันได้เร็วแหละ เออ มันดีกว่าเยอะแหละ โอ้ย ก็แน่นอนนะว่า เล่นยากไหมโหมดนี้ ก็ไม่ได้ยากนะ แต่ว่ามันแค่เปลี่ยนแมปแล้วก็ไม่ชินเฉยๆ ถามว่าเล่นง่ายอยู่ไหม ก็ยังง่ายอยู่นะ แต่ว่ามัน จะไม่ชินตาแค่นั้นเอง นี้ก็ต้องเลี้ยวซ้ายนะครับ ผมจำทางได้ดีแล้ว อันดับหนึ่งฮะ ยากนะครับ เนี่ย ที่ผมดิฟแค่นี้มันก็ได้มินิบูแล้ว อันนี้จะเป็นการอัปเดตนะครับ ซึ่งถามว่าเล่นอย่างเงี้ยได้อะไรนะครับ ก็ได้ของรางวัลนี่แหละปกติทั่วไปสะสมแต้มเล่น เพื่อที่สะสมแต้มแหละ อันนี้ผมเล่นมั่วนะครับ ไม่ได้ตั้งใจเล่นนะเนี่ย อันนี้ผมพูดเล่นด้วยนะ ผมก็ขี้เกียจกดไปที่ในตัวแหละ ถามว่า อืม เล่นยากไหม มันก็ ก็ผมพูดไปแล้วไง เออ แล้วมันจะพูด เราจะพูดซ้ำทำไม นะ เนี่ย อันดับหนึ่งน่าจะเข้าใจแล้วว่าเป็นยังไง แต่ผมจะ อ้ย ซึ่งผมทำหนึ่งนาทีสามแปดอันนี้หนึ่งนาทีสามห้ามันก็เล่นมั่วอะไรนะ ไอ้เรื่องความต้องการ mini boost ก็คือผมแค่ฉลับนิดเดียวมันก็ได้ mini boost แล้วก็คือปกติเราฉลับใช่ไหมครับมันก็จะไอเนี่ย เลี้ยงเออ ฉลับนิดเดียวแต่ก่อนมันจะฉลับแล้วมันไม่ได้ mini boost อันนี้อันนี้มันลดความต้องการอย่างมากก็คือหมายถึงว่าลดความแบบ กดแล้วมันแบบมันได้มาเลยอ่ะเราเราไม่ไม่สามารถควบคุมจังหวะของมันได้อ่ะอ่ะประมาณนั้นแหละ ถามว่ามันมีข้อดีไหมก็มีข้อดีอยู่นะมันสามารถเล่น boost แบบ คล้ายๆ ยู เอฟ โอ ได้แต่มันจะเล่นยากกว่าไม่รู้ทำไมคือ มันอาจจะยากแต่ผมมีวิธีเล่นง่ายๆของดะ ไอ้ นั่นแหละ ก็คือเมื่อกี้ผมเอ่ยต้องขอไปด่านเดิมแล้ว ที่ที่วิธีง่ายๆนะครับก็คือฉลับนิดเดียวมันจะได้ ใช่ไหม ใช้ตอนใช้ฉลับนิดเดียวเอง เพื่อเล็งบูทแค่นั้นเองง่ายๆดีนะครับ ก็แน่นอนว่า ห้องนี้มีคนเก่งไหม มีนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะเก่งขนาดไหนนะ โหชุดเสือกันหมดเลยอ่ะผมจนมากอ่ะชุดนี้มันชุดใส่ฟรีนะผม ใส่มาตั้งแต่ตอนยังไม่เติมเติมละสามเก้านะครับเล่นเกมนี้มาสามสี่เดือนแล้วมั้งสามสองสามเดือนเองนะ ไม่ดิผมเพิ่งมากลับมาเล่นสองสามเดือนเองก็แรงโนวาห้าอยู่เหมือนเดิมนะครับ โอ้โหชนชนซะแรงพี่ ยู เอ โอ ใจเย็นพี่ โอ้โห เดี๋ยวซะแรงเลย ผมอัดคลิปแล้วทำไมภาพมันแบบอีพิกขนาดนี้คือ ออกซาซากระตุกกระตุกอ้าว มีคนพลาดว่ะ ทำอ่ะผมตั้งใจเล่นละ ทุกคนอาจจะฟังจะได้ฟังเพลงแล้วล่ะ เริ่มไหมนะก่อนไม่ต้องกดโหมดก็ได้เดี๋ยวหาว่าเล่นกากเลย โอ้ย
ตอนนี้ฉันรู้ว่าความรักของเขาไม่มีอยู่จริง ที่ผ่านมามีความแค่ที่ผู้ชายมีต่อผู้หญิงคนหนึ่งเท่านั้น ฉันคือผู้หญิงโง่ ที่รู้ทั้งรู้ว่าเขาหลอกเรา แต่ก็ยังซื้อใจให้เขาย่ำยี
ถามว่ามันยังมีแบบอื่นอยู่ไหมก็มีนะครับทุกคน มีอยู่หลายด่านเดี๋ยวเราจะมาพามาดูหลายด่านว่ามันเป็นด่านยังไงนะครับมันเล่นยังไงลายมันเล่นยังไงเปลี่ยนไปหรือไม่มันอาจจะเปลี่ยนไปเพราะว่าความเคยชินเราอาจจะแบบ ชินใช่ไหมแต่อันนี้เราอาจจะไม่ชินแล้วไงเราเลยก็เออเรามีทริคนะครับที่ว่าเออเล่นมั่วๆไปเลยครับเพราะว่าด่านมันจะเป็นอย่างเงี้ยอ่ะมันมีสนามแข่งนี่คือด่านที่เอามาลงในสนามแข่งนะครับก็จะมีนี่มีเอ่ออะไรอะ อะไรวะ อ่า คือมันเปลี่ยนชื่อหมดเลยเว้ยมันมีแค่บางอันที่ไม่เปลี่ยนชื่ออย่างเช่น Discord Van Finance Miller มันเปลี่ยนชื่อเป็นภาษาไทยด้วย White Co Wonderland Los Angeles Polar ไอไออย่างเงี้ย Star Station อะไรวะ ปกติมันจะเป็น Train Station อันนี้กลายเป็น Star Station อันนี้ Sorry Forest ปกติ The Sand of Time ปกติเราจะเป็นคำว่า Sand of Time อันนี้ The Sand of Time อันนี้อันนี้ก็เปลี่ยนไปจากจาก Dragon Gate กลายเป็น Dragon Chinese New Year Mirror นะครับ เปลี่ยนชื่อเยอะเลย อากาศเหมือนเดิมว่าบ้านเชฟเหมือนเดิม Moonlight City อันนี้เปลี่ยนชื่อ ปกติเป็น Moon เฮ้ยจริงเปล่าวะ ลืมละ อันนี้ อันนี้ Snow Penguin Island เปลี่ยนชื่อ Rainbow Vending My Windmill อันนี้ไม่แน่ใจครับ ไม่ได้เล่นนานละ อ่ะ ต่อเลย อันนี้น่าจะเล่นสามตายาวเลยนะครับ เนาะ ก็อะไรเนี่ย มีตั้งค่าเนี่ย What the fuck โอเค ไฟล์มันก็แค่นั้นแหละ ก็อันนี้ผมชาร์จแบตอยู่นะ ก็คลิปไม่มีอะไรมา อ่า นี่ด่านใหม่แล้วครับ ก็ด่านนี้ถามว่าเลี้ยงวัวได้ไหมเลี้ยงได้ครับ แต่มันจะชินไหมไม่รู้ เพราะว่ามันกลับหัวกลับหางหมดเลยจากจากทางขวาไปทางซ้ายทางซ้ายไปทางขวาแล้วทางตรงก็ตรงเหมือนเดิมอ่ะ แต่มันจะเล่นแบบมั่วๆเกลือๆมัน เราไม่รู้ไงมันจะเล่นยังไงอ่ะ เออ เข้าใจไหมเออ เดี๋ยว ด่านนี้มันจะยิ่งงงกว่า Urban Chase Urban Chase มันจะ easy easy เพราะว่ามันเราเคยเคยได้ Story Mode สองใช่ไหม อันนี้มันจะ เกลือเกลือหน่อยไม่ได้เกลือดิ เนี่ย มันจะเป็นทางเงี้ย ถ้าไม่เวลาผมกดไม่ได้บูมันจะสาสาว่าหน้าภาค ไม่หกสิบ frame rate เลย ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู
Education Disruption เด็กรุ่นใหม่ในยุคเปลี่ยนผ่านการศึกษาไทย พิเศษเพื่อเธอ ทุนการศึกษารวมมูลค่ากว่า หกแสน บาท อย่ารอช้าถ้าพร้อมแล้วดาวน์โหลดไปสมัครออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอช เค ดอท คอม สแลช เจ็ด เอช ดี ยู ไอ เอ เอส หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ศูนย์การค้าเลยค่ะ โอกาสดีๆที่รอคนรุ่นใหม่ไฟแรง
ภาพมันซา ผมอัดคลิปปุ๊บภาพมันจะแบบ เริ่มแบบหน่วงๆแล้ว ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมนะ อย่างนี้ก็โอเวอร์ดิฟจำได้ อ่าฮะ อ่า เออว่ะ เริ่มได้ละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเวอร์ดิฟ ดับเบิล โอ้โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวเรื่องผมเนี่ย โอเค โอเค ก็ประมาณนี้ครับ มีการอัปเดตแค่นี้เอง มันก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับ ก็มีแค่นิดเดียวเองนะครับ เกมอัปเดตมาแค่นี้ เออ แล้วก็
รหัสริษยา
เออ ยังไงวะ
พรุ่งนี้เริ่มตอนแรกเวลาสองทุ่มครึ่ง
บอกไม่ถูก ตอนนี้มันไม่มีอะไรใช่ไหม เออ มันยังไม่มีอัปเดตอะไรมากเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเล่นแรงสักตาหนึ่งแล้วกันนะครับ
สาวจากรหัสริษยาพิธีกร
นี่
วดีกายชนวีพุทธิสัจการ
โนวาห้าแล้วนะครับต่อให้เราเล่นกันนะครับ ก็อัปเดตนี้ก็ถามว่ามีประโยชน์ไหมก็ เล่นเพลินๆคลายเครียดกันได้นะครับ บางคนก็เล่นจริงจนจนเอา record ดีได้นะครับ ก็ไม่ต้องเล่นเอาจริงเอาจังเล่นเพื่อความสนุกนะครับ ก็โอเค ไปเลยดีกว่านะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนี่เอง ก็
ลืมแล้วเหรอคะว่าวันนี้เรามีเวิร์กช็อปกันไว้
บ๊ายบายแล้วเจอกันใน อีพี คลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบาย
วันนี้ก็เลยเวลา นะขอติดเวิร์กช็อปด้วยเลยแล้วกัน
ว่าจะกดผิดอะไร โอ้ จะกดปุ่ม